ขาผมว่าเป็นจุดหนึ่งที่แม่งเจ็บนะเจ็บมากด้วยผมว่าอะไรก็ตามที่เรามองไม่เห็นเวลาช่วงระหว่างที่เราสักอะผมว่าแม่งเจ็บ
คนบอกว่าเข่าจะเจ็บ ผมรู้สึกว่า
กูเฉย
เข่ายังมัน คือมึงเจ็บมึงมา
ๆเออ
มึงมากูมันครึ่งครึ่งครึ่งมึงอ่ะได้กูมึงเจอกูอย่างงี้
แต่นี่ซีโรราบเลย
ไอ้ตรงนี้แสบ
<laughs> สัตว์ปีกก็ชอบนกคูกสัตว์น้ำชอบปลาหมึก
ใช่ครับ ใช่ครับปลาหมึกมันน่าทึ่งอะปลาหมึกมันน่ารักอะ
อืมอืม
เนี่ย character พี่ผมไม่ใช่ฉลามพี่ปลาหมึกแม่ง
อืมใช่ใช่
character กว่าฉลามผมเรียนรู้แล้วว่าเราไม่ใช่คนเลือกลาย
เออ เออเออเออ
ช่างคือคนสร้างลายเราเป็นคนเลือกช่าง
อืม รอยสักสำหรับคุณแล้วมันคืออะไร
ผมคุยทั้งโลกอินสตาแกรมอ่ะ
ขึ้นมาเป็น
ผมคุยอยู่ประมาณ4 เดือนคือหลายๆคนอ่ะเห็นเข่าผมแล้วก็เฮ้ยอันนี้เสร็จเหรอเขาตั้งใจแค่ไฮไลท์ของ top highlight อ่ะเขาไม่ทำเหมือนหัวนกเหมือนปากนก
อ่า อืม อืม
ต้นปีก
โอเค
คือเขาไม่ทำ นี่คือไฮไลท์ของเขา
อ่า
นกฮูกเนี่ยผมแทนตัวเองนะผมไม่ใช่คนประเภทแบบเป็นเหยี่ยวเป็น eagle falcon อ่ะ
อ่า เป็นคนกลางคืนหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่โอเค
ดันไม่ใช่แต่เป็นคนกลางคืนที่อยู่แต่บ้าน
อ่ะ อ่า
เล่นเกมก็เป็นคนใช้ชีวิตกลางคืนพี่
โอเค อืมข้างนี้จะเปิดแวบๆให้ดูไหมอีกข้างหนึ่งหรือไม่เอา
อันนี้เหรออันนี้ช่างอิด
อ่า ผมเห็นหนวดปลาหมึกมีกะโหลก
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีเหมือนเป็น treasure
ใช่ครับ
ออกแบบ Pirate Caribbean หน่อยๆ
นิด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 
นี่คือหน้าตาปลาหมึกใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่มาที่ไปของลายนี้คุณทำไมคุณถึงเลือกจะสักลายนี้
ผมชอบปลาหมึกครับ
สัตว์ปีกก็ชอบนกคูกสัตว์น้ำชอบปลาหมึก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมมือคุณเป็นปลาหมึกอย่างนี้
<laughs> นี่ได้แต่เรื่องดีๆนะครับ
<laughs> ทำไมชอบปลาหมึกอ่ะ
<laughs> ปลาหมึกมันน่าทึ่งอะปลาหมึกมันน่ารักอะ
อืมอืม
เนี่ย character พี่
อืมใช่ใช่
ผมไม่ใช่ฉลามพี่ปลาหมึกแม่ง character กว่าฉลามมันมีเสน่ห์เยอะ
คือตัวใหญ่ๆ
ปลาหมึกยักษ์
ปลาหมึกยักษ์แล้วเวลาแม่งเลื้อยโอ้โห
พี่ต้องไปดูสารคดีไอ้คุณครูปลาหมึกอะ
เออ
แม่งดีจัดอยู่ใน Netflix อะแม่งดีมากผมชอบมากคือด้วยความเป็นคนชอบปลาหมึกยักษ์อยู่แล้วอะยิ่งดูยิ่งชอบ
อ่า อ่ะ แล้วปลาหมึกอ่ะเป็นสิ่งที่สักบนตัวแล้วแม่งสวยแม่งพริ้วแม่งแบบการวางงาน
สวย อัน สักขา
เออ
ถ้าจะเอาหนึ่งลายอะ
เออ
แม่งยากมากเลยนะยากมากผมรู้สึกว่าแม่งยากมากแล้วปลาหมึกงูมังกรเลยจะเห็นบ่อย
อืมอืม อืม อ่าใช่
เพราะมันเอื้อ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ คุณเจอกับอิดกี่รอบแล้วข้างนี้
คือช่างอิฐก็คือช่างอิฐเนาะ
เออ อืม
ช่างอิฐเขาละเอียดแบบ
ทำไมถึงเลือกอิด
ผมเห็นแล้วใช่เลยอันนี้ต้องขอบคุณพี่นะ
คุณดูคลิป ที่ไปสัมภาษณ์อิด โอเค
ใช่ใช่ ด้วยความที่กึ่งหนึ่งเราทำงานศิลปะเนอะ
อืม
เราก็ดูงานคนนั้นคนนี้เราจะมีความคิดของเราแต่เรื่องพวกนี้มันจริงๆมัน
อืม
personal มากแต่ละคนมันมีสิทธิ์ที่จะออกความเห็นในหัวเรายังไงก็ได้อะ
อืม อ่า ฮะ
ผมอะมองว่าวงการสักในบ้านเราอะช่างสักอะเกิดก่อนแล้วบูมขึ้น แล้วช่างที่ประสบความสำเร็จอะค่อยไปตามเก็บพื้นฐานงานศิลปะ
อ่า
เพื่อพัฒนา
อืม
อาชีพตัวเองต่อไป
อืม
แต่พอมันมาเป็นยุคใหม่อะพื้นฐานเขาแน่นอยู่แล้วเขาเป็นคนด้านศิลปะมาก่อนแล้วอะ
อืมอืม
แล้วเขาค่อยมาฝึกเรื่องสักเรื่อง tools เรื่องอุปกรณ์แล้วเขามี passion สักตามมาดังนั้น
ฮะ ฮะ
highlight drawing แสงและเงา
อืม
การคัดการส่งพื้นฐานศิลปะมันจะคุยกันง่ายมากอะ
ใช่
ผมนั่งนับถือช่างเกาหลีจัดเลยเราเห็นวงการสักมามันก็จะมีหัวเรือญี่ปุ่น
อืม
หัวเรืออเมริกา
อ่า
หัวเรือยุโรปแต่เกาหลีแม่งใช้เวลาไม่ถึง10ปีนะพี่แม่งทุกวันนี้แม่งขึ้นมาเป็น
อืม
jet-setter แล้วนะช่างเกาหลีผมแม่งดูหลายคนมากเว้ยคือ basic drawing แม่งเป๊ะมากอ่ะ
อืม อืม
มันเลยพัฒนาแบบก้าวกระโดดโคตรพ่อโคตรแม่
ใช่
<laughs> มันพัฒนาเร็วมากอ่ะ
อย่างสไตล์ micro realistic อ่ะเมืองไทยบูมได้ก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าช่างเกาหลีเขาแบบเราเห็นงานเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เออ
fine line
ใช่
พวกงานสีน้ำ
ใช่
คือแบบงานยุคใหม่อ่ะที่มันหลุดออกจากหนังสือสักเมื่อ10ปีที่แล้ว20ปีที่แล้วอ่ะ
อืม อืม อืม
ผมให้เครดิตเกาหลีค่อนข้างเยอะ
แล้วคิดดูเขาไม่ยัง underground อยู่เลยนะเกาหลีอะ
ใช่
การสักเขาอะ
ใช่
เออบ้านเรานี่แม่งแบบไอ้เหี้ยใครจะอาจจะเปิดร้านสักก็เปิดได้เลยอย่างเงี้ยแต่โอ้โหเกาหลีแม่งต้องแอบเปิด
ใช่ใช่ใช่
สักในอพาร์ตเมนต์เออสักในอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไอ้เหี้ย
สักในบ้าน <laughs> ผมก็มีนะคนหนึ่ง
อืม
อยากโดนอยู่
ใคร
เทซิน
มีนักร้องอยู่คนหนึ่งสักเกาหลีและสักสวย
พี่ นี่คอกวาง
ทำไทย
ใช่ครับนั่นแหละเทซิน
ใช่เออจากเทซินนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ขาตอนนี้แขนยังไม่ได้ทำ
ประหลาดเป็นคนประหลาดตอนนี้
แต่เท่
<laughs> พี่น่าจะเป็นแบบ insider มากๆเลยมองว่าไม่แปลก แต่ถ้าแบบว่าผมเดินไปแบบสยามอย่างเงี้ยแบบในสายตาคนทั่วไปอ่ะผมว่าเขาก็ต้องมีฉุกใจคิดนะ เฮ้ยแขนแม่งโล่งเลยอ่ะ
ว่า เออแต่ขาแม่งเต็มขนาดนี้ซึ่งแม่งสวยนะเว้ยคือ
ผมก็เลยแบบอาศัยใส่แขนยาวเอาแม่งจะดูโหดเลย <laughs> อีนี่แม่งเถื่อน
<laughs> แม่งน่าจะสักทั้งตัวแน่เลยไอ้เหี้ยขาแม่งยาวมาขนาดนี้
ใช่ใช่ใช่ โอ้ยแขนแม่งมาแน่ชัวร์เอาไม่เปิดมาเอาใส่แก้วเลย
เออ เออโปรเจกต์ที่แขนเนี่ยผมยังไม่คุยเพราะผมอยากกลับมาคุยอีกครั้งหนึ่ง
ได้ครับ
นะเดี๋ยวเราลองมาดูซิว่าเออคุณจะมีโปรเจกต์อะไรแล้วก็ผมว่า คุยกับคุณแล้วผมชอบมากเพราะว่านอกจากว่าตัวตนของคุณแล้วเนี่ยตัวช่างเองอะไรเองคุณก็แบบเลือกจริงๆอ่ะ
เลือกจริงพี่
ตั้งใจมาก
เลือกจริงผมเรียนรู้แล้วว่าเราไม่ใช่คนเลือกลาย
เออ เออเออเออ
ช่างคือคนสร้างลายเราเป็นคนเลือกช่าง
อืม อืม
ถ้าเกิดแบบดูงานฝรั่งเยอะๆเขาถึงจะเน้นย้ำคำว่า trust มากๆมันคืองานกลุ่ม
อืมอืม
การสักอะแต่ว่าคนส่วนใหญ่จะชอบมองว่ามันคืองานเดี่ยวฉันคือ owner
เออ
มันสักที่ฉันไง
เออ
ไม่จริงๆมันงานกลุ่ม
อืมรอยสักสำหรับคุณแล้วมันคืออะไร
ผมว่ามันเป็นวิธีการบ่งบอก personality ที่ง่ายดีอ่ะไม่ต่างจากเสื้อผ้านะพี่
อืม อืมอืม
มันคือ appearance อย่างหนึ่งที่ทำให้คนที่เจอเราในสังคมอ่ะเขาเก็ตว่าเฮ้ยเราแม่งเป็นคนยังไง
อืม
แต่ว่าไม่นับว่าที่เรื่อง judging นะสำหรับผมมันเป็นแค่เสื้อผ้าจริงๆ
อืม
ผมชอบใส่เสื้อแบบเนี้ยผมชอบใส่ขาสั้นทรงนี้อ่ะมันต่างกันแค่ว่าเสื้อผ้าเราเปลี่ยนได้
มันมองข้ามรอยสักไปเลยนะมันมองว่าคุณแม่งเป็นคนที่แบบ
ใช่
คุณทำอะไรคุณตั้งใจจริงๆอ่ะแล้วคุณเป็นคนที่แบบว่ามีคือผมว่าคุณทำอะไรคุณแม่งดีฟว่ะ
อ๋อ เฮ้ยบางทีผมก็รู้สึกว่าดีไปเว้ย ปวดหัวเว้ย ไอ้ที่คนที่มันบางทีผิวเผินด้วยการตัดสินใจด้วยสัญชาตญาณบางทีผมก็อิจฉาเขาเหมือนกัน
<laughs> เออ จบเรื่องรอยสักแค่นี้เลย กลับมาเรื่องงานของคุณดีกว่า
Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down, my lady.
ผมมีความรู้สึกว่าช่องคุณแม่งเสพง่ายๆผมอยากรู้ในเรื่องของการทำงานของคุณความคิดของคุณอะไรเงี้ยเพราะว่ามันบ่งบอกถึงความพยายามความคิดอะไรของคุณบางอย่างที่มันทำให้คุณแม่งช่องคุณแม่งโตมาทุกวันนี้คนไทยชอบอะไรที่แม่ง เสพง่ายหรือเปล่าอันนี้ถามอยากรู้เป็นความรู้สำหรับผมด้วย
ผมไม่คิดเยอะขนาดนั้นนะต้องบอกอย่างนี้ว่าผมไม่ได้เริ่มอาชีพนี้ด้วย business ผมไม่ได้จบการตลาดผมไม่ได้มีภาควิชายูทูบเบอร์ไม่เคยมีใครสอนพวกผมตัดต่อเพื่อนผมสอนผมกราฟิกผมก็ไปเรียนแยกเราไม่มีใครจบนิเทศเรามองมันเป็นแค่กูสนุกมากจนกู addict ที่จะทำมันกูชอบมันมาก
จริงๆมันควรต้องเป็นอย่างนี้นะผมว่า YouTube อะชื่อแม่งบอกแล้วแม่งคือ YouTube อะ
ใช่ YouTube
คือใช่คือจริงๆแล้วมันคือมันต้องเริ่มต้นอย่างนี้แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่แล้วล่ะมันเปลี่ยนไปละทุกอย่างไม่
มันมี business เข้ามา
ใช่มันเข้ามาเยอะมากด้วยอะผมว่าแต่คุณโตมากับสิ่งที่คุณแม่งอยากจะทำจริงๆในตอนนั้นเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมตอนนั้นมันเป็นยังไงวะทำไมคุณถึงแบบเฮ้ยอยู่ดีเข้ามาในธุรกิจเห็นป่ะแม่งกลายเป็นธุรกิจแล้วไอ้ที่จริงมันไม่ใช่ธุรกิจ
ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ ใช่
เข้ามาทำ YouTube ได้อะ
เรียบง่ายมากเลยเว้ยพี่จังหวะมันประจวบเหมาะกับทุกคนเรียนจบพอดีผมว่าทุกคนที่เรียนจบแต่ไม่ได้เก่งกาจในอาชีพหรือว่าสิ่งที่ตัวเองเรียนมาอย่างผมคนหนึ่งที่ผมก็คิดว่าผมไม่ได้อยากจะทำงานในสายอาชีพที่ตัวเองเรียนอ่ะ
อืม อ่า อืม
มันจะมีปัญหาใหญ่ก็คือเฮ้ยเราจะไปบอกญาติเรายังไงว่ากูทำงานอะไรไม่อยากให้เขาห่วงเนาะแล้วเราก็อยากที่จะดูเป็นผู้ใหญ่อะอยากจะดูว่าเหมือนมีความรับผิดชอบออกไปทำงานมีงานมีการทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันดันเป็นปัญหาใหญ่เพราะเรารู้ลึกๆว่าเราไม่รู้จักงาน
อืม
เราเพิ่งเรียนจบเองอะแค่อยากอยู่กับเพื่อนอะ
อ่า
แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย การที่เราแม่งไปบ้านเพื่อนแล้วก็เฮ้ยฝึกตัดต่อพยายามตัดต่อทำมันเนี้ยออกมาเป็นชิ้นเป็นอัน
อ่า อืม
รู้สึกว่าเอ้ยกูบอกทางบ้านได้เว้ยเอาไปทำงานครับ
เออ เออเออเออ
ก็เลยทำอย่างนั้นเรื่อย
ตอนนั้นมี YouTube ในโลกออนไลน์แล้ว
ๆมีแล้วครับมีแล้ว สมัยนั้นเขาใช้คำว่าทีวีออนไลน์
อ่า
แล้วก็จะตีกันระหว่างฟรีทีวีกับทีวีออนไลน์
อ่า
คนเริ่มทำ YouTube ในไทยเริ่มมีแล้วผมว่าไม่ถึง 10 V เนี่ยเป็นรุ่นแรกจริงแต่ไม่ใช่
อืม
the first
ตอนนั้น YouTube
ตอนนั้น
สำหรับคุณนะมันคืออะไรวะณตอนนั้นน่ะ
ผมว่ามันเป็นของเท่ๆของชิ้นหนึ่งอะที่เอาไว้อวดของอะ
แต่ในเวลาเดียวกันเมืองไทยก็ยังไม่ฮิตนี่หว่าไม่มีคนรู้จักน้อย YouTube
มันเหมือนว่าเราโตมากับบอร์ดประมูลไม่รู้พี่เล่นไหมบอร์ดประมูล
ไม่ไม่ไม่
สำหรับคนเล่นเกมออนไลน์ก็จะอยู่กับบอร์ดประมูลแล้วเรามีรูปอัพรูปนึงอะแล้วแบบคนแม่งมาแบบโหยเฮียรูปมึงเท่ว่ะ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค อืม เออเออเออ
โหยพี่แม่งวาดรูปเจ๋งว่ะอะไรเงี้ย
นี่ย้อนกลับไปกี่ปีแล้วอะ
14มั้งครับ
14 ปีตอนนี้คุณมาทำของตัวเองได้กี่ปีแล้วฮะ
10 ปีครับ
ช่องรับทราบ10 ปีเนี่ย
ครบ 10ปีปีนี้
คอนเซปต์ของรับทราบมันคืออะไรวะ
คอนเซปต์ของรับทราบเหรอครับ
เออณตอนนั้นก่อนแล้วก็มาถึงจนถึงทุกวันนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลงเนื่องจากอะไรบ้าง
รับทราบแทบไม่เคยเปลี่ยนเลย
อืม
ผมเริ่มบริหารยังไงผมก็ยังคงบริหารอย่างนั้นนะ
คุณดูอะไรเป็นหลักวะเทรนด์ว่าตอนนี้เทรนด์คืออะไรวิธีการทำคอนเทนต์คุณคือ
ผมดูว่าผมอยากทำอะไรเป็นหลักครับ
เออ
ไอ้นั่นสำคัญกว่า
คืออย่างนั้นเลยฮะอืม
ใช่เทรนด์นะพี่สำหรับผมอ่ะไม่เป็นแค่เครื่องมือในการ
เออ
floating มัน เพราะเราไม่สามารถที่จะ
อืม
passion 100% ได้
อ่า
เรามีคนบนหลังเรา20คน20 กว่าคนอ่ะ
อืม อืม
เราล้มคนเดียวแม่งฟักไม่เป็นไร
อืมอืม
ใช่ป่ะเราล้มคนเดียวลุกใหม่วิ่งเต้นได้ใช่ป่ะแต่เราล้มแล้ว20คนล้ม30คนล้ม
ฮะ อืม
แม่งไม่ได้
อืม
ฉะนั้นpassion กับ business มันเลยต้อง ร่วมกันผมพยายามจะ control เส้นเนี้ยให้มันอยู่สัก
อืม
passion 70 business 30 เทรนด์อยู่ฝั่ง
อืม อืม
business เราปฏิเสธหลายๆอย่างไม่ได้ที่ทำแล้ว
อ่า
แม่ง attention พิเศษ make money บางอย่างได้ไม่ยากเกินว่ะการลงทุนลงไปลงแรงลงไปลงเวลาลงไปแล้วreturn มันสมเหตุสมผลหรือดีไม่ดีแม่งคุ้มค่ามากกว่างานหลักงานที่ชอบด้วยซ้ำแต่มันก็ช่วยให้เรา
อืม อืม อืม
float ไปได้อะ
อืมอืมอืม
ผมก็รันคู่กันแบบนี้ถ้าตอบคำถามก็คือยังไงซะผมก็สนใจสิ่งที่ผมอยากทำหรือสิ่งที่เพื่อนผมอยากทำมากกว่า
ทุกวันนี้ YouTube เองเนี่ยแม่งก็อยู่ในจุดที่ หลายๆคนก็เครียดนะช่องพี่อย่างเงี้ยเป็นยูทูบเบอร์ระดับกลางๆ
ครับ
กลางๆผมว่าอยู่ยากอย่างคุณเงี้ย คือแม่ง flow ละคน sub เยอะไอเดียการผลิตคอนเทนต์คุณก็ต้องดีประกอบไปด้วยเนาะ
ครับ
ก็ทุกอย่างแม่งก็คือว่าอยู่ในระดับที่คุณอยู่ได้ระดับที่เพิ่งเริ่มที่ผมศึกษามาตอนนี้อัลกอริทึมแม่งยังไงแม่งผลักดันคนรุ่นใหม่
ครับ
และทำคอนเทนต์ดีนะผลักดันอัลกอริทึมก็จะดีไอ้ผมว่าคนที่ยุคกลางๆอย่างผมและ niche market มากๆเรื่องของรอยสักเองเนี่ยก็ลำบากยอดวิวน้อยลงต้องเล่นแพลตฟอร์มอื่นเยอะขึ้นคือตอนนี้ผมแม่ง on Facebook กับ YouTube เวลาเดียวกันเลยคือผมไม่ได้มามองแล้วโอ้โหกูแม่งคือยูทูบเบอร์อะ
ครับ
แต่ผมมองว่าผมทำคอนเทนต์ขึ้นมาให้คนได้ดูแพลตฟอร์มไหนก็ได้
ครับ
ให้คนได้ดู
ช่องใหญ่ช่องกลางช่องเล็กมันจะมี pain point เสมอไว้พี่มันจะมีความยากของมัน
อืม อืม
อย่างช่องกลางเนี่ยที่พี่พูดมาว่า reach มันจะตกลงเรื่อยๆผมเจอมาเยอะมากและหลายช่องมากๆที่ก็มาคุยกับผม roadmap มันจะคล้ายกันคล้ายกันเว้ยพี่ทุกช่องอ่ะ
อืมอืม
มันจะมีช่วงโต ช่วง peak
อ่า
แล้วหลังจาก peak อ่ะทุกคนจะ drop แบบ big drop ปึ้งแล้วหลังจากนั้นจะกลายเป็นออร์แกนิก
อ่าฮะ
แล้วค่อยๆโตหรือดีไม่ดีจะค่อยๆร่วงแล้วบางคนก็จะตายตรงนี้มันสะท้อนจากสัญชาตญาณมนุษย์ไว้พี่
อืมอืม
เพราะสัญชาตญาณมนุษย์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเมื่ออยู่ดีๆคนทั้งเมืองแม่งพูดถึงพี่คนนี้เว้ยอ่ะเหี้ยกราฟทุกอย่างแม่งโถมขึ้นเลยโถมขึ้นเลยเขาทำอะไรก็ on trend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  แต่ สุดท้ายแล้วมนุษย์แม่งก็จะมีวันที่เขา
เออ
ไม่ได้สนใจแล้วเฉยๆแล้วว่าชินแล้วหรือเอาละ
ตอนนี้ผมยังไม่เคยขึ้นเลยนะ
เดี๋ยวมันจะมี เดี๋ยวมันจะมี
ไอ้เราที่คือที่คุยนี่คือแบบว่าไอ้ที่ยังไม่เคยขึ้นผมก็จะเรื่อยๆผมอย่างเงี้ยแหละ
อย่างของพี่คือตลาดนี้strong point คือ ลงอ่ะลงบ้างแต่ลงยาก
อ่า
เพราะไม่มีใครกิน share market พี่
อ่า
เค้กก้อนนี้พี่กิน
แต่ก็มันก็อยู่แค่ตรงนั้น
ใช่ แต่มันต้องไปตีบวกตีรันฟันแทงอย่างอื่น
ฉะนั้น มันสิ่งที่ผมอยู่ได้ด้วยนะตอนนี้ก็คือไอ้เจน มึงไปเอาครีมมา
<laughs> เฮ้ยผมเป็นคนสั่งครีมพี่นะ
ขอบคุณมากผมพูดจริงๆนะว่าผมก็ไม่อยากเป็นพ่อค้าเนาะ
เออ
คือผมอยากทำคอนเทนต์อย่างเดียว แต่แม่งอยู่ยาก
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าเออเฮ้ยถ้างั้นน่ะเราควรจะต้องทำ Product อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันตรงกับช่อง
ครับ
ผมใช้เวลาเนี่ยนานมากเลยนะ กว่าจะมีไอ้ตัวนี้ออกมาเนี่ย ซึ่งผมก็มีการ test มีการ วิจัย ที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันต้องเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรา มันแต่มี
อ่า
Product จากต่างประเทศที่แม่งดีมากๆ แต่มันดีสำหรับสภาพอากาศบ้านเขา
บ้านเขา ใช่
อันเนี้ยผมพูดจริงๆเลยว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นทำให้ช่องผมมาอยู่ได้ด้วย
อันนี้ก็คือ business
อันเนี้ย business ชัดเจน
ใช่ ใช่
ผมว่าคุณน่าจะเป็นคนรู้เลยว่าช่างสักเขาสักมา 100%เนี่ย เราต้องดูแลรอยสักให้ได้ 100%ด้วยมันถึงจะออกมาสวยแล้วก็ perfect กว่าที่ช่างเขาแบบตั้งใจจะสัก
ใช่ใช่
และคุณตั้งใจที่หาช่างวันนี้กว่าจะได้คิวช่างวันนี้กว่าจะได้โอ้โหดีไซน์ออกแบบมาแม่งต้องทนเจ็บกี่เดือน
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยการรักษารอยสักแม่งสำคัญมากนะ
ใช่แล้วแม่งเริ่มตั้งแต่ก่อนวันสักผมแม่งอัดน้ำเป็นเดือน
อืม จริงป่ะ
ใช่ผมทาครีมเลยผมถามเมียเลย
เออ เออ
ว่าผมนั่งต้องผมจะ prep skin อ่ะ
คุณแม่งคนจริงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คำเดียวเลยอ่ะเออ
ผมแม่งเลเซอร์ prep skin กินน้ำเป็นเดือนๆอัดแม่งเข้าไปอัดแม่งเข้าไปจนทุกวันนี้กลายเป็นคนกินน้ำเยอะซึ่งดี
เออ เชี่ย ซึ่งดีเออ
ใช่แล้วก็ after
โอ้โห ไม่มีอะไรมากเพราะว่า ก็คุณเป็นคนหนึ่งที่ใช้ Product นี้ขอบคุณมากเลยนะ แล้วก็ผมบอกก็เลยว่าสำหรับคุณแล้วเนี่ยผมให้คุณใช้ฟรีตลอดชีวิตเลย
หุยขอบคุณมาก
<laughs> จริงๆจริงเออเอออ่ะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เอามาโชว์ในรายการเฉยๆเออเออ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ผมรับเลยนะผมรับเลยนะ
<laughs> มีเสื้อยืดให้ด้วย Tattoo Brothers นะฮะ
ได้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
คุณเป็นคนที่รักรอยสักตัวจริงฮะ
โอ้ขอบคุณมาก
<laughs> ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากพี่รู้ไหมว่าพี่ก็คือหนึ่งคนที่ผมแม่งแบบเชี่ย ไอ้เฮียนี่พิธีกรทูเหรอเนี่ย สัตว์เทพหายณวันที่ผมเด็กๆดู IBC อ่ะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ความรู้สึกของผมที่พี่บอกผมประโยคเมื่อกี้แม่งคือเหมือนกับไอ้เฮียกษัตริย์อาเธอร์แม่งวางเอสคาลิเบอร์ลงบนไหล่กู ขอบคุณครับ
โอเค
จริงๆยังอยากโม้อีกเยอะเลยนะผมไม่ค่อยมีเพื่อนคุยเรื่องสัก
อ่ะคุณอยากคุยเรื่องอะไรเออ
เรื่องความเจ็บดีกว่าผมว่าทุกคนเนี่ย newcomer เนี่ยเรื่องความเจ็บเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาสงสัยกัน
เออเออ ขาผมว่าเป็นจุดหนึ่งที่แม่งเจ็บนะเจ็บมากด้วยผมว่าอะไรก็ตามที่เรามองไม่เห็นเวลาช่วงระหว่างที่เราสักอ่ะผมว่าแม่งเจ็บเพราะเราไม่รู้ว่าตอนนั้นช่างแม่งทำเหี้ยอะไรอยู่
แล้วอย่างของผมข้างหลังอ่ะแม่งเจ็บเจ็บ
คุณเออ เจ็บใช่
เจ็บชิบหายเจ็บแบบอยากเตะ
ใช่ ตรงนี้แม่งต้องเจ็บตรงนี้เจ็บเจ็บปะตรงช่วงนี้
ไอ้เส้นกระดูกนี่
ใช่ตรงกระดูกอะเจ็บ
จะเจ็บกว่าปกติเลเวลหนึ่ง
อ่า
ไอ้นี่3เลเวล
ตรงไหนเจ็บสุด
ที่เจ็บสุดตีน
โอ้โห ใช่ใช่ใช่
เจ็บเจ็บแบบ
นี่ขนาดไม่เยอะมากเลยนะ
นี่เยอะมากแล้ว <laughs> แล้วก็ที่ผมเจ็บแบบไม่คิดว่าจะเจ็บคือตรงนี้
<laughs> อืม เออ
ข้างบนเข่า
เอาจริงป่ะตรงช่วงนี้เหรอ
ใช่แม่งแสบแม่งแสบมากเลยคนบอกว่าเข่าจะเจ็บผมรู้สึกว่า
เจ็บสัตว์เลยเหรอ คุณเฉย
เข่ายังมันคือมึงเจ็บมึงมา
ๆเออเออ <laughs>
มึงมากูมัน มันครึ่งครึ่งครึ่งมึงได้กูมึงเจอกูอย่างงี้
แต่อันนี้ซีโรราบเลย
ไอ้ตรงนี้แสบแสบ
<laughs> อ๋อคือช่วงนี้เหรอช่วงนี้เหรอ
ใช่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 ตรงตัวแถวเนี้ยพี่แสบแสบชิบหายเลย
เออ เออเขาบอกมีจุดหนึ่งอะที่แม่งเจ็บอะคือก้นย้อยช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ย
ตรงนี้
ช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยใช่เขาบอกช่วงเนี้ยแม่งเจ็บ
เฮ้ยผมว่าดีไม่ดีมันอาจจะอารมณ์คล้ายๆตรงนี้ว่ะพวกเนื้อน้อยเนี่ย
เออแม่งเจ็บเป็นพิเศษแล้วถามมาหลายคนแล้วนะที่แม่งสัก bodysuit อะ
เออ
แม่งบอกตรงนี้แม่งเจ็บ
แต่ผมว่ามันน่าจะเจ็บนะมันน่าจะแสบอันนี้เป็น fact เรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า อยากให้ทุกคนใส่ใจนะ
อ่า
ถ้าคนจะ back piece
เออ
กรุณาถึงตูด
ใช่ใช่อันนี้ผมเห็นด้วย
ถ้ามันไม่ลงตูดผมว่า compose มันแปลกๆอันนี้ความเห็นผมนะในเราพูดถึงตูดพอดี
ใช่ มันจะ สั้นๆมันควรจะต้องเนี้ย bodysuit มันควรจะต้องเต็มอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แบบยาวมาถึงเนี้ยตูดทั้งหมดอ่ะมันจะได้เนื้อที่และภาพมันจะสวยกว่า
มันจะไม่ใช่4 ต่อ 3แล้วมันจะเป็นพาโนรามาแต่มันแนวตั้ง
อ่าอ่าอ่า
แล้วมันนีดตูดเนอะพี่เนอะ
ใช่ใช่ใช่มันเต็มกว่า
พี่ ตรงไหนที่พี่รู้สึกว่าเห็นแล้วเสียวหวัดไส้มีไหม
ผมว่าคอ
คอนี่แม่ง strong จัด
คือผมมีความรู้สึกว่ากับการที่คนหนึ่งไม่มาสักคอได้เนี่ยมันต้องชัดเจนอะกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่อะ
ผมว่า life changing level 1 คือแขน
อ่า
ออกนอกเสื้อผ้าเนาะ
เออ
โดยเฉพาะแขนขาไม่ค่อยเท่าไหร่ขาคนเราใส่ขายาวได้ life changing level 2 คือมือ
มือกับคอเนี่ยผมยังว่ามันมาใกล้ๆกัน
ผมรู้สึกคอแม่ง3หน้าแม่ง4
<laughs> หัวแม่งห้า
<laughs> แต่หัวมีผม
เออเออ
ยังพอเข้าใจแต่ถ้านั่นแหละคอเนี่ย
เออเออ
ผมว่าให้มากกว่ามือนิดนึงมันใหญ่แล้วมันแบบ
ใช่ใช่ใช่คุณก็สักคอแล้วก็ใส่แขนยาว แล้วก็ใส่ขาสั้น
<laughs> ลูกสูตรลูกสูตร
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่แม่งสักทั้งตัว <laughs> ไปมาถอดเสื้อออกไอ้เหี้ยตรงนี้แม่งไม่มี
อะไรเนี่ย
<laughs> เออ
อุ้ยแต่คอนี่ผมอยากได้นะแต่
เออ อืม
คิดเพ้อเพ้อผมอยากได้7057เนี่ย
7057
ใช่ใช่ใช่เป็นเลขประจำตัวผม
คืออะไรวะ อ๋อเหรอเหรอ
ใช่ใช่อ่านว่าจอช
อ๋อโอเคโอเค
เป็นจอจานออ่างรอเรือจอจาน
อ่า
อันเนี้ยผมแชร์ให้ฟัง
เออ
ผมไปคุยกับเพื่อนผม
เออ
คือเนี่ยแหละช่วง prep time ผมแม่งนานมากผมคุยกับหลายคนมากแล้วว่าเพื่อนผมเขาก็สักเยอะแบบเปิดร้านตัดผมอยู่ทองหล่อไปได้นะชื่อ
อืม เออ
Black Amber นะครับผมโตมากับมันอะแล้วก็มันสักบ่อยสุดเลยไอ้ตัวนี้จะงอกบ่อยมากเชี่ยเจ๋งว่ะมึงแม่งเจ๋งแต่ไม่ชมมันนะพอมาอีกทีเว้ย
อืม อืม
แม่งตัดสินใจจะ bust เป็นมังกร4ตัว ทั้งตัว cover ทั้งตัวเลยพี่
เชี่ยแล้วทั้งตัวแม่งมีมังกรอยู่สี่ตัว
ใช่เป็นงานชิ้นเดียวที่เป็นงานมังกร4ตัว
เชี่ยอยากเห็นแล้วอะ
แต่ยังไม่เสร็จนะคือทำเป็นแบบโปรเจกต์ lifetime
เหี้ย
มันพูดมา point หนึ่งผม ทำผมว่ะเฮ้ย มึงพูดมีมูลแล้วแต่จะเชื่อนะเพราะว่าผมเชื่อว่าเรื่องรอยสักแต่ละคนมี
อ่าอ่า
journey ของตัวเอง
เออ
บางคน มีวิธีการมองรอยสักไม่เหมือนกันซึ่งอันนี้ผมแชร์มุมนี้เฉยๆนะ
อืม อ่าอ่า
มันบอกว่ากูอะสักมาเยอะมากหลากหลายแนว New Old School Black Work ถึงจุดหนึ่งเว้ยจอร์จ มึงจะเลือกที่รักมักที่ชังซึ่งกูไม่อยากเป็นอย่างนั้น
เออ
กูไม่ชอบให้ตัวกูอ่ะกูชอบอันนี้มากกว่าอันนั้น
อ๋อเออ
แล้วกูปฏิเสธไม่ได้ด้วยว่ามันเกิดขึ้นจริงๆ
อ่า
กูมี40ลายอย่างเงี้ยมันดูแบบความ impact มันคืออะไรวะมันไม่อึ้งสักทีมันไม่ใช่สักทีอ่ะมันไม่ impact เว้ยจอร์จ
เออ
มึงควรใส่ใจคำว่า impact ผมมันก็เก็บไปคิด
เออเออ
จนโอเคผมแม่งตัดสินใจเลยว่าผมจะไม่สักงานแฟลช
เออ
ทั้งที่ผมแม่งโคตรชอบเลยนะ
สนุกด้วยเก็บงานแฟลชอะเออเออ
ใช่ แล้วผมชอบเก็บของเล็กๆน้อยๆเป็นคนชอบทุกแนวฉะนั้นกูอยากจะมีทุกอย่างเป็นคนสไตล์นั้นเว้ยแต่ว่าเรื่องรอยสักเรื่องเดียวเลยมั้งที่ยอมตัดสินใจฉันจะไม่เป็นแนวนั้นก็ได้
อ่า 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 เออ อืม
แล้วฉันจะ1ชิ้น1งาน
อืม
ฉะนั้นแปลว่าทางล่างผมจะได้รูปประมาณ8รูป
มัน impact กว่า
ใช่ ผมแค่ต้องการคำว่า impact
<laughs>
สักคืออะไร ทุกคนแม่งเข้าใจประโยคแรกเหมือนกันหมด
อืม
สักคือสิ่งที่อยู่ตลอดชีวิต
ฉะนั้นมึงไอ้เหี้ยมึงต้องทุ่มเทมากเลยนะ
ใช่ใช่
คมอยู่กับมึงตลอดชีวิตเลยนะ
ใช่ใช่ใช่เพียงแต่แบบแต่ละคนมีวิธีการทุ่มเทก็ต่างกันไปตามวาระและวัย
เออ ใช่ผมว่าคลิปนี้หลายๆคนก็น่าจะได้อะไรเยอะนะตัวผมเองผมก็ได้อะไรเยอะด้วยแล้วก็ มันก็จะกลับมาที่เนี่ยแหละว่าเอ้ยจริงๆแล้วรอยสักไม่สำคัญมากเลยนะถ้าเกิดเรามองว่ามันอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตอะ
อืม
มันเป็นอะไรที่แบบคุณต้องภูมิใจกับมันนะเพราะมันอยู่กับคุณมันก็คือตัวของคุณอะไรเงี้ยแล้วหลายหลายคนถามผมบอกว่าเบื่อไหมรอยสักเบื่อไหมผมว่าถ้าเกิดคุณตัดสินใจแล้วคุณชอบมันแล้วอะมันไม่มีคำว่าเบื่อหรอกเพราะว่ามันก็คือตัวตนของคุณนะ
เราไม่ได้ถูกบังคับสักอ่ะ
อืมใช่
อืม
ใช่
ดังนั้นคุณก็เลือกด้วยตัวคุณเองแล้วก็ผมว่าผมไม่ถึงกับเบื่อนะ
อืม
ถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าผมจะบัสมันก็ตาม
อืม
แต่ว่าถามว่าวันนี้ผมเบื่อมันไหมไม่นะผมไม่เบื่อนะ
เฮ้ยผมว่าอันนั้นมันเจ๋งมากเลยนะสำหรับเวลาคุณเล่าให้ผมฟังแล้วอ่ะคือคุณแม่งไม่ได้เป็นคนที่อินกับกระแส
อืม
แล้วคุณแม่งก็เป็นคนขบฏด้วย
อ่า <laughs> ใช่ใช่ผมเป็นคนขบฏ
ไอ้เหี้ยในเวลาเดียวกันแบบไอ้เหี้ยมึงสักลายไทยตั้งแต่ตอนเด็กๆเหรอวะแล้วแบบ
ใช่ ใช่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 
คิดยังไงวะมึงแบบมึงชอบเพลงร็อกอะแต่มึงสักลายไทยอะ
<laughs> ใช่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 
ผมไม่คุยกับคุณละเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะผมอยากกลับมาคุยกับคุณใหม่
ทำไมอ่ะ <laughs>
โอ้โห enjoy คุยกับคุณมากครับผมมีความรู้สึกว่าผมกวนเวลาคุณมากพอแล้วและผมจะกลับมาคุยกับคุณใหม่
ครับ ได้เลยครับ
ขอบคุณคุณมากเลยนะ
ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
ผมไม่รู้จะให้คุณฝากอะไรแต่ผมว่าสิ่งที่คุณเล่ามาทุกอย่างเนี้ยคุณฝากมาเยอะแหละ
ครับ
กับตัวตนของคุณ จบแค่นี้เลยแล้วกัน
ใช่ขอให้มีความสุขกับรอยสักครับ
โอเค thank you มากขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ
โอ้โหเยี่ยม